สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft นั่นเอง วันนี้ผมจะมาสร้างเซิร์ฟใหม่กันเลย เนื่องจากเซิร์ฟนั้น เซิร์ฟไอที่ผมเล่นมา มันไอ้นั่นไง ทุกคนคงเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นอะไร มันไปอยู่ที่ Bedrock แล้วมันก็ ผมไม่อยากปรับเป็นครีเอทีฟอะก็ไม่ต้องเล่นเลยเซิร์ฟนั้น ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กันเลย มาเริ่มชีวิตใหม่ ไม่มีอะไรเลย ก็นี้ตั้งชื่อแป๊บ ไม่เอาอะไรมาก นี่ สั้นๆพอสั้นๆ ชื่อยาวมันจำยาก เป็นไงล่ะครับ ช่วงนี้อากาศ อุ่นไหมครับ ก็โอ้โหนึกว่าเป็นหน้าหนาวไปเลย ไม่เอาไม่ชอบ ผมไม่ชอบเซิร์ฟ มันมาโผล่ jungle น่ะ ไม่ชอบ คราวนี้อันใหม่ นี่ตั้งเป็นชื่อตัวเองเลย นี่ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากอันเดิมเลยครับ ผมจะบอกให้ ก็มาเลย เมียวเมียวเซิร์ฟนี้ไม่ชอบ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ทำการเจอเมืองที่เรียบร้อยก็เมืองนี้ครับสวยใช้ได้นะครับ โห มีนี่ด้วย หวัดดีนาย ทำไมนายเป็นอย่างนี้ มีอะไรเล่นละ เออเออเออห่วย เกือบตายนะครับ ไม่ได้เกือบเลยลดครึ่งหัวใจเอง กลัวอะไร มาครับ ไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใด ขั้นตอนขั้นแรกก็คือเราจะขึ้นไปบนภูเขาเผื่อเราเจอหมู่บ้าน NPC เราก็จะได้ไปอยู่เป็นที่หลักแหล่งตรงนั้น หวัดดี บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก บัวลอยเห็นไหม ขึ้นไปอีก โอ้ เจอดินลอยได้ ก็วันนี้ผมก็จะมีเพื่อนมาเล่นก็นั่นคือพี่ผมเอง พี่แท้ๆนะครับ โอ้ย นี่มันเขตแดนเลย ไม่ไปไหนไกลหรอก ก็คือนี่ จะมานี่ นี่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  นี่นี่เป้าหมายที่ผมเล็งคือไอ้เจ้านี่ เรียบร้อย นี่ไงอีกตัวหนึ่ง ให้ฆ่าซะ จะ เวรกรรมตามทัน ไม่เอาก็ได้ตัวนั้น เอ้า ขนแกะหาย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ดับอ๋อนี่ไง สักครู่เดี๋ยวพี่ผมก็มา โอ้โหยทำไมหลอดอาหารเราลดเร็วเงี้ย เพิ่งเห็น กรรมละ เวรกรรม วิ่งไม่ได้แล้ว <coughs> ขออภัยด้วย วิ่งไปไหน เราวิ่งไม่ทันนายนะ น้องหมู เราวิ่งไม่ทันนายนะ อย่าวิ่ง เย่ ขอบคุณมาก กินแม่งสดๆเนี่ยแหละ เป้าหมาย วัวลอย จะวิ่งไปไหนล่ะ เออ เน่เน่เน่โซนโซนโซน เอาเอาเอา ตูม เอาเอาอยากบินนะ ได้สามารถมากคลิปนี้ คลิปนี้ผมก็จะทำมาประมาณสัก13 นาทีก็พอ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น แล้วประเด็นคือผมมาจากทางไหน กรรม จากสัญชาตญาณผมว่าผมมาจากทางนั้น <coughs> ก็ คือเพื่อนผมเนี่ยก็มีชื่อคนหนึ่งก็ชื่อไอ้ไข่ดำ เอ้ยไข่ทอง <coughs> มันไม่ได้ชื่อไข่ทองหรอกผมเรียกมันไข่ทองกัน ก็ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ เขาชื่อว่า พี ภูริ BPK ก็เรียกอย่างว่า ไม่ก็ไม่ใช่ชื่อ channel เขาชื่อ POOO แล้วก็ POOO เว้น BKP นั่นไง มาแล้ว นั่นไง
สวัสดีครับ
นี่ไง มาแล้ว
คุณอยู่ไหนคะเนี่ย
เอ้ย โอ้โห มาแต่เสียงตัวไม่มาหนีแป๊บ ทุกคนคงได้ยินนะครับ นั่นไง โอ้โห โอ้โห น้องเขียวก็มา ขึ้นมาดิ โอ้โห เก่งจริงก็เก่งจริงขึ้นมาดิ มาตีตัวดิ อ่ะ นั่งให้ตีเลย อย่ามายุ่งกับตู้ อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ อย่ามาทะลึ่ง จะตายแล้ว เอ้ย นี่ผมอาจจะมีสำเนียงอีสานหน่อยก็ได้นะครับ ก็อย่าตี โอ้โห เหลือครึ่งหัวใจ โอ้โห โอ้โห นั่นไงครับ ความโกลาหล จะตายให้ไหม เอ้ย ขนแกะขอดิ จะเอาไปครับ เอ้ย ก็ได้ เป็นงี้แหละ ขุดไม้กัน ไม้ขาวนะ เยอะเออเหือตายแป๊บ ก็ดีแล้วแหละ จะได้ฟาร์มเลือดใหม่ ของยังครบ เออเอ้ย เย้ย เย้ย ย่าเฮ้ย ย่าเฮ้ย ขุดไม้ไปนะ เอาไม้ขาวนะ ไม้ขาวนะ อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ กินอะไร อ๋อ กินแอลกอฮอล์ เก็บไอ้นั่นด้วย ไม้เล็กด้วยนะ ไม้พันอ่ะ เอาไปเพาะเอาไว้ใกล้ๆบ้านหน่อย แต่บ้านนะสร้างหรือยัง ประเด็น
ขุดหลุมนอน
เออ น้องขุดหลุมนอนดีกว่า สร้างโต๊ะครับหน่อยเด
มานี่เลย
เย่ได้มาแล้วเตียงนอนหนึ่งอัน ยังไม่ขับ ยังไม่ขับ เดี๋ยวเราตาย ตายนี้โดนโด้ของเลย ขุดแบบ ดูแล้วแหละ จะใช้อะไรสร้างบ้าน นี่รับกำลังขุดอยู่ ขยันส่งไลน์อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ รำคาญ บ้านไม่เอาใหญ่มาก จากดินก็ต้องพอเพียงหน่อย เพราะตอนนี้ก็เพิ่งก่อร่างสร้างตัว
หิวยากมาก
อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน เดี๋ยวจะให้อาหาร
นี่ครับ
เออ ยังไม่ต้องเอา ไม่ต้องกินนะ เดี๋ยวให้อาหารแบบเต็มเลย มาหาหน่อยดิ เดี๋ยวให้เลือดเต็มด้วย อยู่ไหน อยู่ไหน ถามว่าอยู่ไหน
นี่ไง
หันมาหาหน่อยอยู่มาหามายืนข้างหลังเลย อย่าบอกว่าจะไปฆ่า นี่แหละสูตรผม ถ้า อยากเลือดเต็ม อยากอะไรเต็ม ก็ยืนเฉยๆ
กินแล้วก็
อย่าตี อย่าตี อย่ากิน อย่ากิน อย่า เอาเดี๋ยวตายก็เกิดใหม่ไง เกิดใหม่ก็ ไม่แล้ว เดี๋ยวนี่ยังไม่เก็บของเลย ออกเฉยเลยครับ
เพื่อออกนะ
มา เป็นไง เต็มไหม
เฮ้ย เก็บ
เก็บของเลย
ของตรงไหนเนี่ย
อยู่ไหนก็ได้ อยู่ได้เหมือนกัน นี่เป็นไงล่ะ พอเพียงจริงๆ บ้านผม สร้างแค่นี้จะสร้างครับ คนดูบอก
เฮ้ย เจอโค
ชาโคร โต๊ะครับอยู่ไหน ไหนอะโคอยู่ไหน แล้วลงไปไหนเนี่ยตอนนี้ แล้วตอนนี้อยู่ไหน โห เสียงสไปนี่ที่มาก่อนเลย
นี่ไงนี่ไง กลับไป คราฟของก่อน
พักกันไว้เถิด
เอาโต๊ะคราฟมา
นี่ไงอยู่นี่ วางมาแล้ว เดี๋ยวมืดแบบ monster เกิดบอกด้วยนะ ลงแบบชาวล็อก ผมยังไม่กล้าลงเลย เจอโคอยู่ไหนอะ
ตรงที่คิวเอาทอสไปปักไว้หรือเปล่า
ท็อตอะไรไม่มี
นี่ไงอยู่นี่
ไหนอะ อย่าเมา อย่าเมา ท็อต โคยังไม่เจอเลยปักท็อตอะไร
นี่ไง
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยมีอันนึง
เน่ เอ้ย ตาแดงๆมาก่อนเลย
แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึง
ตกใจนึกว่าอะไร
ตรงนี้อีกเพียบเลย
ดอกไม้ โอ้ ดู ถืออะไรนะอ๋อ ตกใจ
โอ้เกิดแล้ว
ไปเลย ไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่มีของ
เข้าไปอยู่ในบ้านอะ
เอายังไงเล่า โอ้มาแล้ว
ทำเขา
โอ้มาแล้ว
นี่เอาชีวิตรอดในคืนแรก น่าอนาถจริงๆ โอ้โห เกิดแล้ว โอ้โห น่ากลัว ทุยยังไม่มีสักตัวเลย โอ้โห โอ้โห มาแต่เสียงตัวไม่เห็น โอ้โห จุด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 เก็บเลเวล ไปแล้วครับ เจอกัน
เก็บไม้เข้ามาด้วย
นายหล่อมากเลยเพื่อน มาดิ อย่าโต๊ด อย่าโต๊ดขอร้องมา เก่งจริงมา มาดิ
ขนแกะหาย
มาดิ มา เก่งจริงมา
ขนแกะพี่หาย
กลัวเหรอครับ กลัวเหรอ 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 เอาเป็นไร เป็นไร เอา โอ้ ถึงว่าตกใจหมดเลย เอ้ย เลเวลต้องเป็นของผม จุดจุดจุด
นิสัยไม่ดี
เสียวหลังจัง ดูด้วยตัวอะไรมาบอก ขุดให้หน่อยจะเข้าไป
นี่เนื้อซอมบี้นี่
โอเค เฮ้ย น่าอนาถมาก เอ้า อุดทำ เอ้ย อย่าอุดนั่นไงครับ ถ้าอุดอันนี้รู้เรื่องเลย
เออว่าลืม
ไม่เป็นไร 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 อุดเลย อุดเลย นี่แหละ บ้านในคืนแรก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ